Hiromi ชายหนุ่มอาภัพรักที่เพิ่งโดนแฟนบอกเลิกมาและถูกเฉดหัวออกจากบ้านแถมเธอยังนอกใจเขาอีกต่างหาก Hiromi เลยต้องไปหาบ้านเช่าอยู่ใหม่ในงบราคาประหยัดแต่บ้านที่เขาดันมาเช่ามันดันเป็น
Leave me alone!
นั่นเป็นบ้านเช่าสำหรับผู้หญิงเท่านั้นแต่ด้วยความใจดีของคุณย่าเลยให้เขาอยู่จนกว่าจะเจอที่ใหม่เขาเลยต้องอยู่ร่วมชายคาเดียวกันกับน้อง twintail สุดซินเดเระที่เป็นไอดอลสาวแว่นจอมเจ้าเล่ห์ที่เป็นโปรแกรมเมอร์สาวสวยสุดติสต์นักเรียน art พี่สาวพนักงานพาร์ทไทม์ขี้เล่นสุดกวนประสาทและมัมมี่ของผมที่เป็นนักเต้นรุ่นสาวแต่ Hiromi ดันพลาดท่าดันเข้าไปในห้องที่สาว twintail กำลังเปลี่ยนชุดทำให้เขารู้สึกผิดเลยขอออกจากบ้านนี้เพื่อไม่เป็นการรบกวนแต่วันรุ่งขึ้นสาวๆก็ได้พบความจริงสุดเศร้าของชีวิต Hiromi ผ่านปากของคุณย่า
คุณย่าบอกไว้แบบนี้
แถม Hiromi ยังเตรียมกับข้าวไว้ให้พวกเธอเพื่อเป็นการขอโทษอีกต่างหากทำให้พวกเธอตัดสินใจค้นหาตัว Hiromi ผ่านทุกที่ทุกแห่งหนและลากเขากลับมาอยู่ที่บ้านด้วยกันกับพวกเธอที่บ้านเช่าโคริสคอนโดมังงะแนว comedy ดราม่ามี ecchi ด้วยนะเรื่องราวของ Hiromi ที่เป็นผู้ชายคนเดียวในบ้านเช่าที่ห้อมล้อมไปด้วยสาวสวยทั้งหลายชีวิตของเขาจะเป็นเช่นไรไปติดตามกันได้ที่
一緒に暮らしていいですか？